ไม่มีทางเลยสักนิด ที่จะทำให้ฉันรักเธอ แล้วอะไรเปลี่ยนความคิดทำให้ฉันหวั่นไหวในวันนี้ที่เจอ ไม่ใช่เพียงแค่รอยยิ้ม ใช่แค่คำดีๆที่ให้กัน ฉันว่ามัน มากกว่านั้นฉันมั่นใจ อาจเป็นเพราะฉันมองตาแล้วเห็นถึงหัวใจตรงนี้ยังไงทำให้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสระบุรีเคเบิลทีวีทุกท่านค่ะวันนี้ในช่วงของสระบุรีพาชิมค่ะบีพาท่านผู้ชมมาที่บริเวณอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีค่ะสัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมที่ชอบประเภทเส้นๆก๋วยเตี๋ยววันนี้ต้องบอกว่าสูตรที่นี่เขาเปิดมาปีนี้ย่างเข้าสู่ปีที่ 5 กับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงหนวดค่ะเอกลักษณ์ของที่นี่นี่ค่ะลุงหนวดเขาก็จะมีหนวดเขาจะโพกผมโพกผ้าและที่สำคัญเขาจะมีบลูทูธอยู่ข้างหูแต่วันนี้นะคะเราพามาดูสิ่งเหล่านี้แล้วต้องสูตรของลุงหนวดด้วยเขามีวัตถุดิบในการที่จะกินก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างไรให้อร่อยสูตรที่นี่ในการตุ๋นทั้งน่องตุ๋นทั้งตีนไก่ตุ๋นทั้งโอ้ยท่านผู้ชมเยอะมากมายดูสิคะน่องใหญ่เป้งๆแล้วที่สำคัญวันนี้ของอร่อยอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมอย่าลืมพลาดช่วงหน้าสูตรเจ้าของคู่ทุกคู่ยากของเขาช่วยกันทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงหนวดนี้วันนี้เบียร์จะพาท่านผู้ชมมาชิมของอร่อยช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้ชายคนนี้ดีกว่าค่ะว่าสูตรทำยังไงอร่อยแค่ไหนและที่นี่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเจ้าของร้านอารมณ์ดีด้วยค่ะติดตามได้ในช่วงหน้ากับสระบุรีพาชิมค่ะ
เธอที่ทำให้รู้รักคืออะไร อาจเป็นเพราะเธอแตกต่างเกินใครๆที่เธอยอมแล้วให้เธอเป็นเจ้าของหัวใจจากนี้เรื่อยไป ไม่ขอมองใครนอกจากเธอ ไม่ใช่เพียงแค่รอยยิ้ม ใช่แค่คำดีๆที่ให้กัน ฉันว่ามัน มากกว่านั้นฉันมั่นใจ อาจเป็นเพราะฉันมองตาแล้วเห็นถึงหัวใจตรงนี้ยังไงทำให้ฉันรักเธอทุกครั้งที่เจอเธ ที่ทำให้รู้รักคืออะไร อาจเป็นเพราะเธอแตกต่างเกินใครๆที่เจอยอมแล้วให้เธอเป็นเจ้าของหัวใจ จากนี้เรื่อยไป ไม่ขอมองใครนอกจากเธอ อาจเป็นเพราะเธอแตกต่างเกินใครๆที่เจอยอมแล้วให้เธอเป็นเจ้าของหัวใจ จากนี้เรื่อยไป ไม่ขอมีใครนอกจากเธอ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ในช่วงของสระบุรีพาชิมค่ะ ต้นรายการพาท่านผู้ชมไปเห็นภาพบรรยากาศกับเมนูในวันนี้ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงหนวดค่ะ แต่ที่นี่เขามีเอกลักษณ์ความอร่อยที่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร วันนี้ทำไมเราถึงพาท่านผู้ชมมาถึงที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เราจะมาคุยกับเจ้าของสูตรและก็เจ้าของร้านค่ะ ซึ่งขณะนี้คุณลุงหนวดหรือว่าคุณลุงวิทิตอุดมผล ยืนอยู่กับเบียร์ณที่นี้แล้วสวัสดีค่ะลุงหนวด
สวัสดีครับ
ลุงหนวดเปิดร้านนี้เห็นบอกว่าจริงๆเดิมไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่ฮะ
แรกเริ่มเดิมที
ผมไปอยู่ทางริมคลองระพีพัฒน์
ค่ะ ตรงฝั่งวัด
ทาง ฝั่งวัด
ลำบัว
ลำบัวหรือว่าวัดศรีปทุม
ค่ะ เมื่อก่อนหนูว่าเคยไปกินแต่หนูจำไม่ได้นานละลงไปเปิดตรงนั้นได้กี่ปีคะ
สี่ตรงนั้นผมอยู่2 ปีกับ7 เดือน
2 ปี7 เดือน แล้วย้ายมาอยู่ตรงนี้
2 ปี
2 ปีเห็นบอกว่า1 เมษายนนี่คือ
1 เมษาคือครบรอบ2 ปี
ปีนี้คือย่างเข้าสู่ปีที่
เข้า5ฮะ
5 ปีในการเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
แล้วเมื่อก่อนลุงหนวดทำอะไรอะคะ เป็น artist ทำบริษัทหรืออะไรแต่ลุงเหมือน art มากเลยนะ
อ๋อไม่ ผมจบอันนี้จบรามคำแหง
ค่ะ
รัฐศาสตร์
หนุ่มรัฐศาสตร์รามคำแหงค่ะ
ปกครอง จบเมื่อปี 2520
โอ้ยหนูเกิดมาดีเล
นะฮะ
ย
2520 ก็รุ่นที่
ค่ะ
4 เป็นรามรุ่นที่ 4 เสร็จแล้วผมก็ทำงานกับคุณมีชัยวีระวัชยะ
อ๋อ
เป็นสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน
ค่ะ
อยู่สุขุมวิทซอย 12
คือทุกคนจะรู้จักคือถุงยางมีชัยเมื่อก่อนนี้
ใช่ฮะยาคุม
ค่ะ พอทำตอนนั้นได้กี่ปี
ก็
เบื่อหรือพลิกผันตัวเองยังไง
อยู่ คืออยู่กับมีชัยได้10 ปี
ค่ะ
นะฮะอยู่ทางสมาคม10 ปีเขาก็ส่งผมไปทำงานทางภาคอีสาน
อืม
พาชาวบ้านทำโอ่งทำส้วม
จบรัฐศาสตร์ด้วยนะคะ
ไป ใช่ฮะแล้วก็ทำฝายน้ำล้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นวิทยากร
อืม
บรรยายเรื่องวางแผนครอบครัวด้วย
แล้วมันเกี่ยวยังไงกับก๋วยเตี๋ยว
ก็คือคุณมีชัยบอกว่า คุณจบสาขาไหนมาก็แล้วแต่คุณจะต้องทำงานได้ทุกอย่าง
อันนี้จริง อันนี้เป็นเรื่องที่จริง
เพราะว่างานของสมาคมมันจะมีหลายรูปแบบ
ค่ะอืม
ใช่ไหม มันจะมีหลายรูปแบบ คือมีทั้งงานพัฒนางานวางแผนครอบครัว
ค่ะ
เคยทำอยู่ในค่ายเขมรอพยพก็เคย
อื
ตอนเขมรแตกเมื่อปี2ประมาณสัก23หรือ 24นะฮะผมก็ทำงานในค่าย
ม ค่ะ
แล้วก็มาทำงานพัฒนาทางภาคอีสาน ประมาณนัก10 ปีฮะแล้วผมก็ออก
เบื่อหรืออิ่มตัว
น่าจะอิ่มตัว
อิ่มตัวงั้นเมื่อก่อนเป็นคน ที่คลุกคลีอยู่กับชาวบ้านจริงๆระดับรากหญ้าจริงๆ
ใช่ ใช่ครับ
เอาแล้วไปมีความรู้ยังไงเกี่ยวกับการทำก๋วยเตี๋ยวสูตรก๋วยเตี๋ยวหรือ
เดิมจริงๆผมไม่ได้ว่าจะมาขายก๋วยเตี๋ยว
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ลุงหนวดกับ
เป็นคนชอบ
คุณน้ามาทำ
เป็นคนชอบ
ชอบอะไรชอบกิน
กินก๋วยเตี๋ยว
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ผมจะกินก๋วยเตี๋ยวสารพัด
ทุกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้กินหมด
ทุกก๋วยเตี๋ยว หมู ทุกอย่างทุกอย่างนะทุกอย่างทุกอย่างแล้วก็ จากคุณมีชัยก็ไปอยู่บริษัทเสริมสุขเป๊ปซี่ 13 ปี
อ๋อ ก็รวมเป็น20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วเสร็จแล้วก็เบื่อ มันน่าจะเป็นจุดอิ่มของผมอ่ะ
อิ่มตัวมากกว่า
ผมก็มาขับรถแท็กซี่อยู่9 ปี
20 กว่าปีบวกอีก9ก็30 กว่าปีแล้วนะ
ใช่ ส่งลูกจนจบ
ค่ะ
มหาวิทยาลัย
ก็เลยเหมือนประมาณว่าอ้าวเราเริ่มแบบลูกก็ถึงฝั่งแล้วเนาะ
ฮะ
คุยกันกับแม่บ้าน
ลูกจบแล้ว
ก็เลย
ลูกจบแล้วแล้วก็เขาสอบเข้ารับราชการได้ผมก็เลย อยากจะมาทำอะไรที่ผมต้องการจะทำในช่วงท้ายๆของชีวิตก็แค่นั้น
งั้นก็มีความสุขเพราะว่าจริงๆเราทำกับคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมา ใช่ไหมคะเราไม่มีลูกจ้าง
ครับผม ไม่มี
สูตรไปเอาจากไหนครูพักรักจำคิดเอง
คิดเอง
สูตรเราไม่เหมือนคนอื่น
ไม่เหมือน
อย่างน้ำก๋วยเตี๋ยว เรามีสูตรยังไงบ้างเรามีวิธียังไงบ้างที่ลุงหนวดไปชิมมาหลายๆที่เอามาดัดแปลงเป็นสูตรของเราเอง
ใช่ครับมันเป็น ความคิดของผมที่ว่าผมเป็นคนชอบทำกับข้าวมากกว่า
และคือเวลาสูตรน้ำเนี่ยก็จะไม่เหมือนคนอื่น
ไม่เหมือน
บางคนก็จะใส่แต่สมุนไพรจีนแต่นี่ลุงใส่สมุนไพรไทยเข้าไปเป็นหลักเห็นบอกว่า20
ใช่ ใช่
กว่าชนิด
มีหลายๆอย่าง
ตะไคร้
มีทั้งตะไคร้มีทั้งข่า
ข่า
มีอบเชยโป๊ยกั๊ก น้ำมันหอย
น่กระเทียมดอง
กระเทียมดอง
แล้วก็มีหัวหอมที่หนูเห็นมีอีกเยอะเลยที่เป็นสูตรของลุงหนวด
อ่า หอม ใช่ใช่
เราต้องเคี่ยวนานไหมคะอย่างตีนไก่หรือว่าน่อง
2 ชั่วโมงครึ่ง
ต้องให้ได้2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่ง
แม้กระทั่งตีนไก่หรือว่าที่เรากินกันลุงต้องมาตัดเล็บตีนทุกเล็บ
ใช่
ผ่านฝีมือลุงหนวดทุกอย่าง
ต้องทำความ ใช่ครับ คือถ้าไปจ้างเขาเนี่ยบางครั้ง นิ้วมันมี4 นิ้วเขาตัดมา3
ค่ะ ไม่เรียบร้อย
เหลือให้ผมอีก1 นิ้วใช่ไหมก็เหลือให้ผมอีก1 นิ้ว
ค่ะ
แล้วก็กงอุ้งเท้ามันเนี่ยบางครั้งมันจะเป็นด้านๆใช่ไหม
อ๋อใช่มันจะเป็นเหมือนด้านๆเราก็ต้องเอาออกอีกไหม
เขาไม่เอาออก
อ๋อ
แล้วก็คิดราคาเพิ่มขึ้น
เต็ม
ไม่เพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อนึกออก
นึกออกไหมฮะ เพิ่มขึ้นอีกหน่อยผมก็เลยคิดว่าถ้าในเมื่อผมจะต้องมาทำเอง ผมก็มาตัด
ผมทำเองตั้งแต่แรกตั้งแต่กระบวนการแรกดีกว่าสะอาดด้วยที่สำคัญลูกค้าได้ทานของที่
ผมตัดเองดีกว่า
สะอาดที่เราทำแต่ลุงไม่ได้มีแต่ตีนนะจริงๆที่วางอยู่ข้างหน้าลุงเป็นคนที่มีวัตถุดิบในการทำก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก
ใช่ มี เพราะว่าบางคนกินไม่เหมือนกัน
ใช่
ถูกไหม
เพราะส่วนใหญ่ก๋วยเตี๋ยวไก่บางคนก็จะมีแต่เนื้อไก่ฉีก
บางคน ใช่
มีตีนมีเลือดมีข้อแค่นี้แต่ลุงมีถึง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ มีลูกชิ้นไก่
เยอะมากลูกชิ้นไก่เป็นลูกชิ้นสาหร่าย
ลูกชิ้นไก่สาหร่าย
ค่ะ
เนื้อไก่ฉีก
เนื้อไก่ฉีก
น่อง
น่องนี่คือน่องใหญ่มาก
ครับแล้วก็ปีกแล้วก็ไข่นกกระทา
ปีก แล้วก็ ไข่นกกระทา
แล้วก็
มีข้อ
ข้อไม่มีผม
ข้อไม่มี
เป็นนิ้วไก่
เป็นนิ้วไก่เป็นตีนไก่แล้วก็ที่เราเห็นนี่คือมีเลือด
มามีเลือดแล้วก็มะระตุ๋น
มะระตุ๋น
ครับแล้วก็มีผักสด
คือ แล้วก็มีผักสดที่นี่
มีมะระซอย
คือถ้าใครเคยมากินที่นี่จะอาจจะงงว่าเอ๊ะลุงอินดี้มากลุงจะต้องมีอย่างนี้อยู่ที่หูแล้วก็ใส่อย่างนี้
คือเวลาพอ ลูกค้าเนี่ยบางทีเขาอยู่ไกลๆเขากลัวน่องหมด
อ๋อ
กลัวน่องหมดเขาจะโทรมา
ค่ะ
อันนี้แทนที่ผมจะเดินไปเอาโทรศัพท์
เสียเวลา
เสียเวลาก็รับตรงนี้
จดได้เลย
ส่วนใหญ่เขาจะจองลุงปตท.ทุ่งบัวชมนะ
อ๋อ
จ องน่อง6น่องก็คือหมายถึงว่าเขาจะมา 6คน
ล็อกไว้ล็อกไว้
ใช่ถ้าเขาไม่ล็อกเนี่ยประมาณสักเที่ยงเที่ยงกว่ามันจะหมด
อ๋อ จะหมดเพราะว่าลุงขายแต่9 โมงเช้าเลิกแค่3 โมงเย็นเพราะว่าทำกัน2คนเก็บก็เก็บกัน2คนเตรียมวัตถุดิบก็เตรียมกัน2คนแต่ว่าหม้อน้ำซุปเราจะทำเป็นหม้อใหญ่
บ่ายสามครับ ใช่ ใช่ ใช่ฮะ
เคี่ยวไปให้ได้สูตรที่ของเรา
คือถ้าน้ำหมดก็คือหมดไม่มีการเติมน้ำ
ไม่เติมใช่ไหมลุง
ไม่มีการเติมน้ำจืด
เอาหมดเท่าที่เราหมด
หมดคือหมด
แต่ที่นี่จะมีคอนเซปต์อย่างนะลุงถ้าใครไม่รู้จักลุงหนวดจะบอกว่าลุงหนวดดุลุงหนวดทำไมกวนกวนทำไมพูดแบบกวนๆจริงๆเป็นเอกลักษณ์ของลุงไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ลุงเป็นคนแบบไหนเอานิสัยที่ลุงคิดว่าบางทีลูกค้าไม่รู้จักลุงเขาจะบอกอุ้ยลุงแบบอินดี้ไหม
เอา เป็นคนที่แบบว่าผมว่าผมเป็นคนที่ร่าเริงมากกว่า
ถ้าใครได้คุยกับลุงหนวดจะรู้ว่าลุงหนวดจริงๆเป็นคนที่คุยสนุก
ใช่ใช่ว่า เฮฮา เฮฮา คือคุณสามารถที่จะกวนผมได้
แล้วคือผมไม่โกรธด้วย
ไม่โกรธไม่โกรธ
แต่หนูเห็นติดในร้านนะลุงหนวดเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวปากหมาพ่อค้า
เพราะ กวนตีน
อันนี้ใครตั้งให้
ผมตั้งเองแล้วก็ทำป้ายเอง
นี่ป้ายติดในร้านจริงๆนะอันนี้หนูไม่ได้พูดเล่นนะ
ให้น้องนะเขาเป็นคนทำมาเมื่อลูกค้านะ
อ๋อให้ลูกค้าโต๊ะนู้นทำมาให้
ใช่ เพื่อเวลาผม พูดเฮฮาเฮฮาเอาว่าพูดตรงๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมมีป้าย
บอกไว้เลยนะคอนเซปต์ของผม
บอกไว้แล้ว นะว่าผมปากหมา แล้วก็บางครั้งก็กวนตีน
แต่คือไม่มีอะไรหรอกสนุกสนุก
ครับ ไม่มีอะไรสนุก สนุกครับบางครั้ง
ถ้าคุยกับลุงหนวดจริงๆจะรู้ว่าจริงๆลุงหนวดเป็นคนที่เฮฮา
เฮฮา
แฝงไปด้วยความรู้
อ๋อ
แฝงไปด้วยสิ่งที่คุยกับลูกค้าและจริงๆคือทุกคนจะประทับใจนะถ้าเคยมากิน
ได้ คือผมว่า
ครั้งแรกแล้วมาครั้งต่อๆไป
มันบางอย่างที่ผมพูด ตรงๆหรือว่าอะไรให้ความรู้หรือว่าแนะนำเขานั่นคือประสบการณ์ชีวิตผมที่ผมผ่านมา
มันคือสิ่งที่เราสามารถแถมให้กับลูกค้าได้
ใช่ฮะ
แต่เอกลักษณ์อย่างหนึ่งนอกจากมีก๋วยเตี๋ยวปากหมาพ่อค้ากวนตีนที่ลุงหนวดตั้งเองนะ
ครับ
ถ้าใครมาถามหาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงหนวดมาถามเอาก็ได้ก๋วยเตี๋ยวพ่อค้า
ปากหมาก็ได้
อยู่ตรงไหน
ครับผม
เขาจะรู้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงหนวดแต่ที่นี่ชามหนึ่งเริ่มต้นที่30
มา
บาท
30 บาท
แล้วก็เพิ่มไปจนถึงหนูเห็นมีชามแบบนี้
100 ก็ได้
ลุงขาอันนี้คือชามละ
คือตั้งแต่60ขึ้นไป
อ๋อถ้าตั้งแต่ราคา60 บาทขึ้นไปลุงแล้วมันกินกันหมดเหรอ
หมดฮะคือเส้นนี่ก็แค่มีเหลืองก้อนเดียวหรือว่ามีเหลืองสองก้อน
อ๋อ บางคนเส้นไม่เยอะแต่ขอกลับเยอะขอแบบว่าวัตถุดิบเยอะ
เส้นไม่ได้เน้น ฮะ เป็นพวกชิ้นไก่มันก็จะมีน่อง
มีน่อง
พวก ปีก
อืม
ตีนไก่อีก3ตีนลูกชิ้นไก่สลายอีก4ลูกไข่อีก4แล้วเนื้ออีกขยุ่มหนึ่ง
อืม คือ
เนี่ยเนื้อเนี่ย
เยอะมากอ่ะเคยมีคนกิน
แล้วมันเต็ม มีฮะมีบ่อย
มีบ่อยด้วยแล้วกินหมดไหม
หมด
เริ่มตั้งแต่ชาม30จนถึงชามนี้คือหลักร้อย100
60 70อะไรขึ้นไปผมจะใช้ชามนี้เพราะว่า
60 อ๋อ
ถ้าใช้ชามปกติชาม
อืม
แต่ขนาดนี้นะฮะ
ชามขนาดนี้
มันชามขนาดนี้มันก็จะ ใส่ผักใส่อะไรเพิ่มไม่ได้
อ๋อแต่ถ้าอย่างนี้คือใส่ได้
ใส่ถั่วงอกใส่อะไรเพิ่มขึ้นได้
อ๋อที่นี่ก็จะมีเอกลักษณ์เอาอะไรก็บอกไม่เอาอะไรขอให้บอกแต่ที่สำคัญทุกชามลุงหนวดทำด้วยความใส่ใจเวลาลูกค้ามาทานจะคุยกับลูกค้าไหมว่าเป็นยังไงหรือว่าลูกค้าจะคุยกับลุงในเรื่องของอะไรบ้าง
สามารถคลุกได้ ใช่ คือบางคนก็ถามว่าทำไม ทำก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ว่าใส่อะไรบ้างบางคนก็คิดว่าผมใส่กัญชาผมบอกว่าถ้าใส่กัญชาผมเอาไว้
อืม ฉันเมาก่อน
ผมไว้ดูดเอง เพราะกัญชามันหายากใช่ไหมแล้วผมไว้ดูดเอง ผมจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
บางคนก็จะชอบบอกว่าเหมือนใส่กัญชาหรือเปล่าจริงๆลุงบอกเลยไม่ใช่ความอร่อยอยู่ที่
ไม่ใช่ฮะ ผมว่า
สมุนไพรกับเครื่องปรุง
เน้นอย่างหนึ่งก็คือ ใจ
ใจที่ลุงตั้งใจอยากจะให้
ใช่ครับ
ลูกค้าได้ทาน
ใช่
เมื่อวันนี้มารู้จักก็จะเห็นลูกค้ามาเรื่อยๆลุงหนวดแล้วมากันแบบว่าบางคนมากันเป็นครอบครัว
ใช่ครับ
บางคนมากันเป็นแบบ กระหนุงกระหนิงน่ารักและที่สำคัญลุงจะให้ทุกคนบริการตัวเองไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นผักสดแล้วก็ที่สำคัญลุงหนวดขาเวลาที่ลุงหนวดทำเสร็จลุงหนวดจะเรียกในแต่ละโต๊ะให้เขามารับเอง
ใช่ มา ให้มารับเอง
ทำไมลุงจ๋าอันนี้คือ
คือให้เขาบริการตัวเองเพราะผมทำกันแค่2คน เก็บโต๊ะด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
มันจะไม่ทันลูกค้า
มัน ไม่ทัน เขาก็จะนั่งรอนานกว่าแต่ถ้าเขา ลุกมาหยิบเองบางคนเขาไม่เอาจานเอาผักใส่จานใช่ไหมฮะ
ก็ปรุงไปในจานเลยไม่ต้องใส่ถ้วยแยกต่างหาก
เขาก็มาใช่เขามารับตรงนี้เขาก็ไปคีบผักใส่ได้เลย
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าผมมาไปเสิร์ฟเขาก็ถือชามตามผมมา ใช่ไหมถือชามตามมาเอาผัก
เออก็
แล้วจะไปเสิร์ฟทำไม
ทุ่นเวลาสะดวกด้วย
ใช่ครับ คุณก็มาเอาเอง
อ๋อแต่ร้านของเรานี่คือเปิด9 โมงเช้าจนถึงบ่าย3 โมงเย็น
บ่าย 3 โมง
ลุงจะหยุดทุกวัน
ศุกร์กับเสาร์
ศุกร์กับเสาร์เพราะ
พักผ่อน
ว่าจริงๆเราทำเอาเท่าที่เราพอเพียง
ใช่ครับ
เพราะถ้าเราทำมากเกินไปสุขภาพเราก็ไม่ดีมันก็จะไม่มีความสุขอีกใช่ไหมลุง
คือผมคิดว่าถ้าทำแล้วไม่หยุดเนี่ย ถ้าหยุดแล้วมันน็อกมันพักยาว
ไม่ไหว
มันพักยาวพักยาวก็คือต้องไปหาหมอ
มันต้องรื้อฟื้นร่างกายตัวเราเองอีก
ใช่ครับใช่
แต่ความสุขที่ลุงได้ทุกวันนี้คืออะไรน้องเบย์ขออนุญาตถาม
ความสุขที่ลูกค้ามากินแล้วได้พูดคุย ผมก็จะให้แบบว่าจะเห็นว่าเยอะมาก
ค่ะ
ให้เขาเต็มที่ใจผมกลัวว่าเขาจะไม่อิ่ม
บางทีเด็กๆมี30 บาทแต่ขออิ่มหนึ่งลุงก็ให้
ได้ครับ
บางคนมี40 บาทเอาอิ่มเลยนะบอกลุงได้
ได้ตอนสมัยผมอยู่หน้าวิไลนั้นเด็กการอาชีพ มี5 บาท ลุง กินได้ไหมบอกได้ผมขอเส้นกับเลือดได้ไหมได้ผมก็ให้เขาอิ่มเพราะเขาบอกขอเส้นกับเลือดแต่มีแค่5 บาท
มันเป็นการแบ่งปันสำหรับคนที่มีน้อยแต่เขาอยากทานเราก็เผื่อแผ่
ใช่ฮะ ใช่
แล้วที่สำคัญคือเราไม่หวงในสิ่งที่ลุงทำมาอันนั้นคือสิ่งที่ลุงกับคุณป้ามีความสุข5
ใช่
ปีนะกับการทำตรงนี้
ใช่ฮะ
อย่างน้อยคือทุกคนกินมีความสุขกลับไปได้คุยกันแม้ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักลุงหนวดจะบอกว่าหุยลุงหนวดกวนจังเลยทำไมพูดแบบนี้แต่นี่คือเอกลักษณ์
น่า เอกลักษณ์
ที่สำคัญลุงหนวดใครมาไม่ถูกหมายเลขโทรศัพท์ให้ได้ไหม
ได้ครับ
ลุงหนวดหมายเลขโทรศัพท์เบอร์อะไรบอกท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการนิดนึงค่ะ
083
จ้ะ
546
ค่ะ
แล้วก็546แล้ว9
ค่ะ 083 546 5469 อันนี้คือซอยอะไรลุงถ้าเข้ามาในตลาดหนองแค
4 6 5 4 6 9ครับผม ซอย สุพนิช3ก่อนใกล้ๆกับธนาคารออมสิน
ใกล้ๆกับธนาคารออมสินหรือติดกั
ตลาดหนองแค
บที่เขาฉีดยาหมาใช่ไหม
สัตวแพทย์
สัตวแพทย์รักษาสัตว์ตรงนี้แล้วก็ตรงข้ามกับร้านขายส่ง
ใช่ ครับร้านขายส่งในซอย
ลุงฝากอะไรกับร้านเรานิดนึงลุงหนวดเห็นแบบนี้นะแต่ของลุงหนวดอร่อยนะ
ใจดีด้วยครับ
ใจดีด้วยที่สำคัญใครที่ชมรายการอยู่ไม่เคยมาอาจจะติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่เบียร์ขึ้นให้กับท่านผู้ชมหน้าจอลุงหนวดหรือไปถามหาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงหนวดพ่อค้าคอนเซ็ปต์ของเราคือ
ครับผม ปากหมากวนตีน
พ่อค้า แต่อร่อย
อร่อยครับ
นี่เอาแล้วกันท่านผู้ชมกันเดี๋ยวช่วงหน้าให้ลุงหนวดขายของก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้ลูกค้าเต็มร้านของเราเลยทีเดียวแล้วก็ไปดูเมนูหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงหนวดในช่วงหน้ากับสระบุรีพาชิมแล้วจะชิมให้ท่านผู้ชมดูช่วงหน้าลุงให้หนูชิมไหม
ปลาหล่อ ได้เลย
เอาอร่อยอร่อยนะ
จะเอาชามขนาดไหนชามละแบบ
พร้อมไหมคะท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าในช่วงของสระบุรีพาชิมฝีมือลุงหนวดและคู่ชีวิตวันนี้บุกถึงตลาดหนองแคจังหวัดสระบุรีติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
อาจเป็นเพราะฉันมองตาแล้วเห็นถึงหัวใจตรงนี้ยังไงทำให้ฉันรักเธอทุกครั้งที่เจอเธอที่ทำให้รู้รักคืออะไร อาจเป็นเพราะเธอแตกต่างเกินใครๆที่เจอยอมแล้วให้เธอเป็นเจ้าของหัวใจจากนี้เรื่อยไป ไม่ขอมองใครนอกจากเธอ เคยชินอ่านใจ เขา ใจตัวเราไม่เคยเข้าใจ พอเจอเธอก็หวั่น ไหว รู้สึกแล้วว่าใครทำให้ใจละเมอ ไม่ใช่เพียงแค่รอยยิ้ม ใช่แค่คำดีๆที่ให้กัน ฉันว่ามัน มากกว่านั้นฉันมั่นใจ อาจเป็นเพราะฉันมองตาแล้วเห็นถึงหัวใจตรงนี้ยังไงทำให้ฉันรักเธอทุกครั้งที่เจอเธอที่ทำให้รู้รักคืออะไร อาจเป็นเพราะเธอแตกต่างเกินใครๆที่เจอยอมแล้วให้เธอเป็นเจ้าของหัวใจ จากนี้เรื่อยไป
ชามนี้นะคะ ต้องสำหรับคนที่กินเก่งจริง แล้วคิดดูชามละ100มันจะแค่ไหน วันนี้นะคะฝากไว้ในช่วงของสระบุรีพาชิมค่ะ กับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงหนวด ที่นี่ตลาดหนองแคค่ะท่านผู้ชม หาไม่ยากติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่เบียร์ขึ้นให้กับท่านผู้ชมหน้าจอค่ะ ย้ำนะคะ ลุงเปิด 9 โมงถึงบ่าย 3 โมงเย็น ปิดทุกวันศุกร์และวันเสาร์ค่ะท่านผู้ชมคนไหนที่ชมรายการอยากจะมาเจอลุงหนวดมาแลกเปลี่ยนความรู้พ่อค้าคนนี้น่ารักค่ะ อาจจะมีกวนๆนิดๆพูดตรงหน่อยๆ แต่ของอร่อยต้องก๋วยเตี๋ยวไก่มะระลุงหนวดอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี วันนี้ทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศดีๆในช่วงของสระบุรีพาชิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทำให้ฉันรักเธอทุกครั้งที่เจอเธอที่ทำให้รู้รักคืออะไร อาจเป็นเพราะเธอแตกต่างเกินใครๆที่เจอยอมแล้วให้เธอเป็นเจ้าของหัวใจ จากนี้เรื่อยไป ไม่ขอมองใครนอกจากเธอ อาจเป็นเพราะเธอแตกต่างเกินใครๆที่เจอยอมแล้วให้เธอเป็นเจ้าของหัวใจ จากนี้เรื่อยไป ไม่ขอมีใครนอกจากเธอ